อาแปะเล่าเรื่อง
เนตร เมื่อมองออกไปที่ท้องทุ่งนาอันเขียวขจี ไกลสุดลูกหูลูกตา ด้วยสายตาเลื่อนลอย รวงข้าวสีทองเหลืองอลามนวลตา ตัดกับสีเขียวขจีของต้นข้าว ในยามที่พระอาทิตย์ดวงโตสีส้ม กำลังจะตกดิน ช่างเป็นภาพที่สวยงามประทับใจยิ่งนัก เนตรสูดอวกาศที่บริสุทธิ์อย่างช้าๆของท้องทุ่งเข้าไปในปอดให้เต็มที่ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาอย่างช้าๆแล้วก็หันมาพูดกับผมว่า นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เราไม่ได้รับบรรยากาศและอากาศที่บริสุทธิ์เช่นนี้ ผมกับเนตรเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เนตรอ่อนกว่าผม4 ปี เนตรเป็นลูกสาวของอาของผม เราโตมาด้วยกันและสนิทกันมาก มีปัญหาอะไร จะคอยดูแลและปรึกษากันตลอด จนกระทั่ง ผมได้เรียนจบม.6 และสอบติดมหาลัยชื่อดังที่ขอนแก่น ผมจึงไปศึกษาต่อที่นั่น ส่วนเนตรเมื่อได้เรียนจบม.6 แล้ว ก็ย้ายไปเรียนต่อที่กรุงเทพไปอยู่กับแม่ของเธอ ด้วยเหตุผลที่ว่า พ่อและแม่ของเนตรนั้น ได้หย่าร้างกัน พ่อของเนตรได้แต่งงานใหม่ ส่วนแม่ของเนตรนั้นได้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เนตรเลือกที่จะอยู่กับแม่มากกว่าที่จะอยู่กับพ่อ ตอนนั้นผมเข้าใจเธอดี แต่ก็อดใจหายไม่ได้ ที่เราสองคนต้องแยกจากกัน เราทั้งคู่เป็นมากกว่าพี่น้องมากกว่าเพื่อน จากวันนั้นที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปศึกษาต่อ จนถึงณวันนี้วันที่เน่กลับมานั่งอยู่ตรงหน้าผม เป็นเวลาเกือบ10 ปีเลยทีเดียว ตั้งแต่เน่ไปเรียนต่อที่กรุงเทพนั้น เธอไม่ได้ติดต่อกับผมเลย จนเราทั้งคู่ ต่างคนต่างมีครอบครัว เน่กลับมาครั้งนี้ดูเธอแปลกๆไปไม่เหมือนเดิม ดูซึมๆเศร้าๆเหมือนมีความทุกข์ในใจ ผมพยายามคุยเรื่องเก่าๆพยายามทำให้รู้สึกในวัยเด็กกลับมาเหมือนเดิม เราต่างพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ในช่วงเวลาที่หายไป จนเธอเริ่มค่อยๆเล่าความในใจที่เธออึดอัดและทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เนตรเล่าให้ฟังว่า เธอเพิ่งหย่าร้างกับสามีของเธอ สามีเธอเป็นชาวต่างชาติ สาเหตุที่เลิกกันไปนั้น เธอทนกับความเจ้าชู้ของสามีเธอไม่ได้ แอบมีผู้หญิงอยู่ตลอดเวลาที่อยู่กับเธอ จนเธอสุดที่จะทน และในช่วงที่เนตรท้องนั้น เขาบังคับให้เน่ไปทำแท้งเพื่อเอาเด็กออก เน่ก็ยอมทำตาม เพราะเธอรักสามีเธอมาก สรุปว่าตั้งแต่ที่เนตรอยู่กับสามีเธอนั้น เนตรฆ่าลูกตัวเองถึง2 คน เธอเล่าไป พลางก็ร้องไห้ไป ผมได้รับรู้ความรู้สึกของเนตรที่ระบายให้ผมฟัง ผมรู้สึกหดหู่ใจเหลือเกินกับสิ่งที่ผมได้ยินและรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ ผมทำได้เพียงแค่โอบกอด พูดปลอบประโลม ให้เธอได้คลายความโศกเศร้าลงได้บ้าง ผมปล่อยให้เธอระบายออกมาจนหมด จนเธอรู้สึกดีขึ้น เนตรยิ้มเศร้าๆ แล้วกล่าวขอบคุณผมที่ได้รับฟังสิ่งที่เธออึดอัด ปกปิดความผิดที่เธอรู้สึกมาตลอด เราได้นั่งคุยกันนาน จนตะวันเริ่มลับขอบฟ้าแล้ว ความมืดก็ค่อยๆเข้ามาเยือน จนอ้อยภรรยาของผม เดินลัดท้องนามาตามให้กลับบ้านไปกินข้าวกัน ผมกับเน่สองคนเดินตามอ้อยที่ถือไฟฉายเดินนำทางอยู่ข้างหน้า เรากินข้าวกันพูดคุยกันสนุกสนานอยู่พอสมควร คืนนั้นหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้ว ก็นั่งคุยกันต่ออีกสักพัก สมควรแก่เวลา เราก็ขอตัวแยกย้ายกันเข้านอน 7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เสียงอ้อยกรีดร้องตะโกนเรียกผม พร้อมตะโกนโวกเวกโวยวายฟังไม่เป็นภาษา ผมรีบวิ่งตรงไปที่อ้อยซึ่งอยู่ในห้องของเนตร อ้อยยืนตัวสั่นน้ำตานองชี้นิ้วไปกลางห้องนอน สายตาของผม มองไปตามมือที่อ้อยชี้ไป สิ่งที่ผมเห็นทำเอาร่างผมทรุดลงกองกับพื้นไร้เรี่ยวแรง ผมเงยหน้ามองขึ้นบนขื่อกลางห้อง ร่างของเนตรห้อยลงมา ดวงตาเหลือกถลน ลิ้นจุกปาก ใบหน้ามีสีเขียวคล้ำดูสยดสยอง ผมรีบเข้าไปกอดอ้อยที่นั่งร้องไห้ตัวสั่นเทาอยู่ เน่ผูกคอตายอย่างนั้นหรือ ผมรู้สึกงุนงงทำอะไรไม่ถูกได้แต่จ้องมองไปที่ร่างอันไร้วิญญาณของเธอ ในเมื่อคืนเราเพิ่งคุยกันเรายังคุยกันสนุกสนาน คุยกันถึงวีรกรรมตอนเด็กๆเนตรยังนั่งหัวเราะ จนน้ำตาไหลกับความดื้อความซนในวัยเด็กของพวกเราอยู่เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง เนตรไม่ได้พูดหรือแสดงท่าทีว่าเธอคิดอยากจะฆ่าตัวตาย หลังจากงานศพของเนตรได้ผ่านไป ผมยังคงรู้สึกสะเทือนใจ กับเรื่องที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง มีแต่คำถามในใจผมว่า เนตรมีอะไร ทำไมไม่บอก ทำไมไม่ปรึกษากันสักคำเพื่อเราจะได้ช่วยกันหาทางออก ผมยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกผิด รู้สึกโทษตัวเองอยู่ลึกๆว่า ถ้าผมสังเกตมากอีกนิด หรือถามเธอให้มากขึ้นอีกหน่อย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยจริงๆผมได้แต่คิดซ้ำๆวนๆผมรู้สึกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่อาจแก้ไขอะไรได้แล้วกับหนึ่งชีวิตที่จากไป กับเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็คงติดตามหลอกหลอนความรู้สึกของผมไปจนวันตาย ผมสะบัดหัวแรงๆเพื่อไล่ความคิดและความรู้สึกแย่ๆออกไปจากหัว เนตรนั้น รักบ้านริมนาหลังนี้มาก ทุกครั้งที่มาที่นี่เนตรจะอยู่ทีหลายๆวัน เธอผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก เพราะเป็นบ้านที่เธอเกิดและโต เป็นบ้านที่มีพ่อแม่ของเธออยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน หลังจากที่พ่อแม่เลิกลากันไป เนตรกลายเป็นเด็กเก็บกด ไม่ร่าเริงเหมือนเดิม และทุกๆครั้งที่แม่เธอโกรธ แม่มักจะด่าทอเรื่องของพ่อให้เธอฟังเสมอ แม่ไม่ยอมพาเธอกลับไปหาพ่อ ไม่ให้เธอติดต่อพ่อรวมไปถึงญาติๆทางพ่อทุกคน และเธอก็เริ่มเข้าใจว่า ทำไมพ่อถึงไปมีคนใหม่ เพราะคงทนแม่ไม่ได้ เพราะแม่ติดการพนันอย่างหนัก ไม่เคยใส่ใจสนใจดูแลพ่อและเนตรเลย หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็มีเรื่องราวแปลกๆได้เกิดขึ้น ชาวบ้านบางคน ก็เห็นเนตรมานั่งหน้าบ้าน บางคืน ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากในบ้าน แต่ที่หนักไปกว่านั้น ทุกคืนวันพระ ไม่เพียงแต่ได้ยินเสียงร้องไห้กลับมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาเป็นระยะ เสียงร้องไห้ด้วยความทุกข์ระทม จนชาวบ้านที่ได้ยิน ต่างพากันเวทนาและสงสารและหวาดกลัว ชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้ๆนั้น ต่างก็พากันย้ายหนีไม่กล้ามาอยู่ปล่อยให้บ้านร้าง แม้แต่เถียงนาก็ไม่มีใครกล้าเข้ามานอน หลังจากได้ทราบข่าว ผมก็ได้ปรึกษาหลวงตาที่ผมเคารพนับถือว่าควรทำอย่างไรดีกับเรื่องนี้ หลวงตาท่านแนะนำว่า ต้องทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณส่งให้เนตรให้ไปผุดไปเกิดไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้น ผมจึงนิมนต์หลวงตาว่า เสาร์นี้จะไปทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้เนตรกัน เพราะผมไม่อยากให้เธอต้องทุกข์ทนทรมานผมสงสารน้องเหลือเกิน ผมกับอ้อย เดินทางตั้งแต่วันศุกร์ หลวงตาท่านจะมาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น คืนนั้น ขณะผมนอนหลับ ผมฝันว่าเนตรมาหาผม เธอมายืนร้องไห้ ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ผมเห็นคือความฝันหรือความจริง หรือเนตรมาหาผมจริงๆเธอขอร้องผมว่า ปล่อยให้อยู่ที่นี่ไม่ต้องมาทำอะไรให้เธอ ไม่ต้องมาส่งดวงวิญญาณอะไรทั้งนั้นเธอขออยู่แบบนี้ ผมตอบกลับไปว่า อย่ามาทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้เลยผมเป็นห่วง เนตรจ้องมาที่ผมแล้วค่อยๆเดินตรงมาที่ผม ด้วยสภาพที่ผมเห็นก็คือภาพที่เธอผูกคอตายกลางบ้านนั่นเอง ทำเอาผมหายใจไม่ออก ขยับตัวไม่ได้อึดอัดพยายามตะโกนแต่ก็ไม่มีเสียงรอดออกมา ผมหันไปทางอ้อย เธอนอนหลับสนิท นอนอยู่ติดกันขนาดนี้ ผมยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขยับตัวได้แม้แต่นิดเดียว ผมพยายามดิ้นสุดกำลัง ก็ทำได้แต่ขยับนิ้ว พยายามสะกิดเรียกให้รู้สึกตัว เสียงเนตรนั้นดังแว่วเข้ามาใกล้ ใกล้เข้ามาอีก ใกล้จนถึงโสตประสาท เสียงของเธอพูดว่า ปล่อยเนตรไปเถอะพี่ ขอเนตรอยู่แบบนี้ไปก่อน เมื่อถึงเวลา เนตรจะบอกกับพี่เองว่าเนตรจะไป ส่วนผม ได้แต่นอนมองตาเหลือก อ้าปากค้าง แล้วร่างของเนตร ก็ค่อยๆเลือนหายไป พี่เอกพี่เอกเป็นอะไร ดิ้นไปดิ้นมา อ้อยตะโกนจนอ้อยตกใจหมดแล้ว พี่เป็นอะไรเหรอ เสียงของภรรยาของผมเรียกผม ผมลุกขึ้นพรวดทันที พร้อมหายใจหอบทีหัวใจผมเต้นแรง มองไปตรงกลางห้อง ก็เห็นแต่ความว่างเปล่า เนตรคงมาหาผมจริงๆผมพูดขึ้นมา อ้อยมองหน้าผมเหมือนรู้ว่าได้เจออะไรบางอย่างแน่ๆอ้อยพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วบอกผมว่า พี่ไม่ต้องพูดอะไรหรอกอ้อยพอรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไร คืนนั้น ผมนอนไม่หลับเลย ครุ่นคิดถึงเรื่องเนตรว่าจะทำอย่างไรดี จนถึงรุ่งเช้า หลวงตาก็มาถึงที่บ้าน ผมจึงเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ท่านฟัง หลวงตาพยักหน้ารับรู้ ท่านเงียบไปสักครู่ หลวงตามองไปบริเวณรอบๆบ้าน แล้วท่านก็เดินตรงไปที่ห้องนอนของเนตร เมื่อเปิดประตูที่ห้องของเนตร หลวงตาจึงเดินเข้าไป แล้วอยู่ตรงกลางห้อง ท่านนั่งลงหลับตาครู่ใหญ่ แล้วท่านก็บอกกับพวกเราว่า ปล่อยเขาไปก่อน เขายังไม่พร้อมที่จะไป จิตเขาผูกพันกับที่นี่ ไว้เมื่อเขาพร้อมแล้ว แล้วเราค่อยมากันใหม่นะโยมเอก พวกเราเข้าใจแบบไม่ต้องถามอะไรกันต่อ เนตรจะอยู่ พี่ก็ไม่ว่าอะไร แต่อย่ามาหลอกหลอนชาวบ้านให้เขากลัวกันเลยนะ มันจะกลายเป็นบาปติดตัวไปนะเนตร ต่างคนต่างอยู่กันไปก็แล้วกัน ผมพูดกับห้องโล่งๆเผื่อว่าเนตรจะได้รับรู้ หลังจากพูดจบอยู่ๆลมเย็นๆก็พัดเข้ามากระทบแขนผมอย่างจัง พร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง จนทุกคนต้องถอยออกมาจากห้อง หลวงตาท่านบอกว่า เขารับรู้แล้วล่ะโยมเอก จากวันนั้นมาเกือบ3 ปีแล้ว ตัวผมเองก็ยังไม่เคยฝันเห็นเนตรอีกเลยตั้งแต่วันนั้น และชาวบ้านก็ไม่มีใครเห็นเธออีก จะมีแต่ก็พวกหัวขโมย ที่แอบเข้าไปจะขโมยของ หรือพวกขี้ยาที่เข้าไปมั่วสุม ก็ต้องแหกปากร้องตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกกันทุกราย ทุกวันนี้ ผมยังทำบุญให้เธอทุกๆวัน และหวังว่า ผลบุญที่ส่งให้เธอ จะทำให้ดวงจิตที่ทุกข์ทรมานนี้ ได้เบาบางลงไปบ้าง
อย่าลืมกดติดตาม กด SUBSCRIBE และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ